ติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ
ก่อนที่ฟังเทศน์ก็ เชิญชวนญาติโยม ทำบุญให้ครบไตรเหตุ มีทาน มีศีล และก็มีภาวนา รับเกียรติจากพระอาจารย์ ทศพรขันติโกเจ้าวาด ให้มากล่าวธรรมะกับญาติโยมมาสังฆทาน ตั้งแต่ได้รับนิมนต์มาแล้วนอนบ่หลับมาฮอดเมื่อคืนนี่ เพราะว่าเหตุจังใดน้อมาสิมาเทศน์ ญาติโยมก็มีแต่ผู้ ชำนาญไปมาหลายบ้านเทศมาหลายบ้าน ความรู้ความสามารถก็หลายก็ ก็จักสิเทศน์เรื่องหยังให้ฟังเพราะว่าเพิ่นฟังมาหลายแล้ว แต่ว่าฟังแล้วก็ฟังอีกฟังเรื่องใหม่ไปนำ วันนี้ทุกคนสมาทานกรรมฐานนำกัน บ่เหิงดอกบ่เทศเหิง เพิ่นฉันอิ่ม